สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องธาราบำบัดเป็นทางเลือกของการออกกำลังกายในผู้สูงอายุ นะครับ ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แบบแล้ว โดยจากข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุเมื่อปี 2566 แสดงให้เห็นว่า จากจำนวนประชากรกว่า 65 ล้านคน มีผู้สูงอายุเป็นจำนวนกว่า 13 ล้านคน หรือคิดเป็นประมาณ20%ในขณะเดียวกันระบบบริการสาธารณสุขภาพต้องปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ ซึ่งโรงพยาบาลหลายแห่งได้ให้บริการส่งเสริมป้องกัน ดูแลรักษาและฟื้นฟูในด้านต่างๆนะครับ และในผู้สูงอายุ เช่นการเปิดคลินิกเฉพาะทางผู้สูงอายุ นะครับ แนวคิดในการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพจึงถูกนำมาใช้ นะครับ ซึ่งมองในหลายมิติ เช่นการเตรียมพร้อมด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสุขภาพ โดยเฉพาะด้านสุขภาพซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของการมี คุณภาพชีวิตที่ดี แม้การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น แต่การออกกำลังกายในผู้สูงอายุมักถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ จากความเสื่อมของร่างกายและอวัยวะต่างๆ จึงต้องมีการออกกำลังกายที่เหมาะสม นะครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดชลบุรี ได้มีธาราบำบัดเป็นการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากการออกกำลังกายในน้ำจะช่วยพยุงน้ำหนัก และลดแรงกระแทกที่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บระหว่างการออกกำลังกาย นะครับ นอกจากนั้นอุณหภูมิของน้ำที่เหมาะสมจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดของกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆได้ และยังช่วยผู้สูงอายุเกิดความผ่อนคลายเพลิดเพลิน ในระหว่างการออกกำลังกายได้อีกด้วย นะครับ การออกกำลังกายในน้ำจึงเป็นการส่งเสริมผู้สูงอายุให้ออกกำลังกายและยังฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของผู้สูงอายุได้อีกด้วย นะครับ นักกายภาพบำบัด แห่งโรงพยาบาลดังกล่าวกล่าวเพิ่มเติมว่าธาราบำบัดคือการใช้น้ำเพื่อรักษา หรือฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย กระแสน้ำที่ไหลเวียนมีผลช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น มีประโยชน์ต่อระบบหลอดเลือดและหัวใจ ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและรักษาการบาดเจ็บได้ อุณหภูมิของน้ำที่มีความอบอุ่นตามมาตรฐานสามารถช่วย ลดความเจ็บปวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ และน้ำยังเป็นตัวช่วยลดแรงกดดันที่มี ต่อข้อต่อกล้ามเนื้อ เมื่อมีการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมในน้ำ โดยธาราบำบัด ไม่ได้มีเพียงแค่การออกกำลังในน้ำเท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมสันทนาการและการใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และการออกกำลังกายโดยวิธีธาราบำบัดไม่จำกัดแค่ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีเท่านั้น แต่ยังเหมาะสมกับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว อยู่ระหว่างการฟื้นฟูสมรรถภาพ หรือต้องการออกกำลังกายแต่มีข้อจำกัด เนื่องจากภาวะสุขภาพไม่เอื้ออำนวย เช่นน้ำหนักตัวมาก มีการบาดเจ็บของข้อและกล้ามเนื้อ เป็นต้น โดยอยู่ภายใต้ดุลพินิจของแพทย์ผู้ดูแล ทั้งนี้ธาราบำบัด ของโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดชลบุรี เป็นสระขนาดมาตรฐาน8 คูณ 18 เมตร เป็นระบบน้ำอุ่น มีระบบน้ำวนและมีอุปกรณ์เสริมในการออกกำลังกาย พร้อมทั้งมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญคอยดูแลให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับ เปิดให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน และผู้ที่สนใจการใช้สระธาราบำบัดนะครับ การออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมผู้สูงอายุที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุหันมาออกกำลังกายด้วยวิธีธาราบำบัด จะช่วยได้มากเพื่อลดการบาดเจ็บ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะต่างๆนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็มีสุขภาพที่ดี สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ